นี่แหละ เมืองไทยพี่น้อง ระบบไอน้ำนะครับ ป๊าด สุดยอดยิ่งใหญ่อลังการเลย เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งเครื่องนะครับผม สุดยอดจริงๆ นะครับผม ระบบไอน้ำนะครับนี่ ครับ สำบายดี สวัสดีครับ บ่าวปีเตอร์ยืนอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับผม ตอนนี้ไปรับชมเลยครับว่า รถไฟรุ่นระบบไอน้ำนะครับผม 108 ปีนะครับ โดนนานมากครับ โอ้โห ไปรับชมเลยครับผม นี่ทุกคน อันนี้เป็นน่าจะระบบไอน้ำนะครับผมนะ ว้าว สถานีหัวลำโพงนะครับผม 108 ปีนะครับผม นานในของสถานีรถสมัยก่อนนะครับ มา โอ้ ทุกคน นี่เห็นบ่
เสด็จจากก้าวสู่ออกจากหัวลำโพง กรุณาเข้านั่งที่ชานชาลาที่ 8 ในขบวนรถเข้าสู่โซนของชานชาลาที่
สุดยอดเลยครับผม มื้อนี้ก็พามาเมิดทีมงานนะครับผม ก็มาเก็บภาพบรรยากาศรถระบบไอน้ำนะครับผม 108 ปีนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนั่นครับผม ว้า มาแล้วครับผม เห็นบ่ทุกคน โอ้ 108 ปี สุดยอดเลยนะครับผม อันนี้คือยังใช้งานได้นะครับผม มาฟื้นฟูได้ครับผม ถ้าบ่าวปีเตอร์พูดผิดประการใดขออภัยนำเด้อครับผม นี่เห็นบ่ พากันถ่ายรูปกันนะครับทุกคน นี่มาแล้วครับ เห็นบ่ โอ้ ระบบไอน้ำนะครับผม วิ่งได้ไงเนี่ย มี ทุกคน ระบบไอน้ำ ยาวมากนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นระบบไอน้ำเด้อครับ ป๊าด จริง สุดยอดเลยครับผม เห็นบ่ ยิงนู่นนะครับผม มีผู้โดยสารนั่งด้วยนะครับผม เห็นบ่ทุกคน โอ้ เห็นบ่ มีผู้โดยสารมา ระบบไอน้ำทุกคน ต่อเครื่องนะครับผม ครับ ยาวมากนะครับผม รถลำยิ่งใหญ่เลยครับผม เห็นบ่ ทุกคน โอ้ นี่แหละเมืองไทยพี่น้อง ระบบไอน้ำนะครับ ป๊าด สุดยอดยิ่งใหญ่อลังการเลย เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งเครื่องนะครับผม สุดยอดจริงๆ นะครับผม ระบบไอน้ำนะครับนี่ นี่ทุกคน แต่ละตู้นะครับ ยาวมากนะครับผม ว้าว ระบบไอน้ำทุกคน โอ้ ควันออกเลยเนาะ ระบบไอน้ำทุกคน ตอนนี้มาเจอยูทูบเบอร์ลาวนะครับผม ก็มาถ่ายรูปกันนะครับผม ว้าว นี่เห็นบ่ทุกคนเลยครับผม โอ้ อันนี้แหละพี่น้องครับ 108 ปีนะครับผม ด้วยรถไฟระบบไอน้ำนะครับ ทุกคน ตอนนี้กำลังวิ่งไปนะครับนะ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยจ้า ระบบรถไอน้ำครับผม